ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาช่วยกันแก้ปัญหาภาพไม่ตรงปก ใครเคยเจอบ้างคะ โดยเฉพาะการขายสินค้าใน eBay หรือว่าความรู้ตรงนี้เราสามารถไปปรับใช้ในแบบการขายทางออนไลน์อื่นๆได้นะคะ Amazon Shopee Lazada นะคะ ไปดูซิคะว่าถ้าเจอปัญหาแบบนี้เราจะทำอย่างไรค่ะ มาทราบสาเหตุว่าทำไมสินค้าเราไม่ตรงปก เหตุผลแรก สินค้าหมดในสต็อก อาจจะด้วยที่เราขายหมดไป เรามีร้านค้าหลายร้าน เราก็เลยไม่ได้อัปเดต สินค้าตัวใหม่ ที่ภาพลักษณ์หรือรูปลักษณ์ต่างจากอันเดิม หรือจากที่สินค้ารุ่นนี้หมดไปแล้วไม่ผลิตอีกแล้ว แต่เขาผลิตอีกสเปคอื่นนะคะลงรูปผิดเกิดจากที่สินค้าตัวนั้นเราไม่ได้ผลิตเอง หรือเป็นสินค้าแฮนด์เมด สินค้าทำมือ หรือสินค้าที่เกิดจากธรรมชาติที่รูปลักษณ์แต่ละอันจะไม่เหมือนกัน ทำให้ลูกค้าเขาจะไปยึดติดตรงชิ้นสินค้าที่เราภาพที่เรานำเสนอไปจากการที่เราทำ dropship ตัวนี้ซึ่งส่วนมากทุกคนที่ทำออนไลน์ก็จะทำลักษณะ dropship เป็นจำนวนมาก คือการที่เราลงรูปภาพแล้วเราก็เมื่อมีลูกค้าสั่งสินค้าเราก็ไปรับสินค้าจากร้านค้า มาให้ส่งไปให้ลูกค้า ก็จะเจอปัญหาว่า เราไม่ทราบว่าลูกค้าจะซื้อของเมื่อไหร่ บางครั้งลูกค้าซื้อสั่งซื้อปุ๊บโอนเงินปุ๊บ ตอนนี้สินค้าที่ร้านค้าหมด การแก้ปัญหาที่พบเจอนะคะ มี2อย่างที่เราควรจะทำก็คือหากว่าเรายังไม่ได้ขายสินค้าชิ้นนั้นเลยนะคะ หากเรามีเวลาเราก็เข้าไปดูที่ร้านเรานะคะ ว่าสินค้าตัวไหนที่ลงไปแล้วนานแล้วยังไม่ได้ขาย ต้องกลับไปดูที่สต็อก หรือไปดูที่แหล่งที่เราไปรับสินค้ามาว่าตัวนี้สินค้าเขายังมีไหม หรือเขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ เราก็นำมาแก้ไขภาพให้ตรงซะ ตัวนี้ ง่ายๆแต่เหมือนยากนะคะ เพราะว่าบางคนมีสินค้าเป็นพันๆรายการ ก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะ เกือบทุกคนจะเจอปัญหา คือลูกค้าสั่งแล้ว โอนเงินแล้วนะคะ ไม่มีสินค้าตรงปกให้เขา บางคนก็ส่งไปเลย เนี่ยจะแก้ปัญหาทีหลัง ทำยังไงนะคะ แก้ปัญหาก่อน คือตั้งสติ ตั้งสตินะคะ แล้วก็ให้ไปค้นหาแหล่งสินค้า ร้านอื่นๆ หรือแหล่งอื่นๆนะคะ ที่มีสินค้าลักษณะ ตามปกที่เรามี ข้อพึงระวังเพิ่มเติมก็คือ ในการเตรียมปัญหาแก้ปัญหาตัวนี้ไว้อีกช็อตหนึ่งก็คือ ให้เราตั้งเวลาในการที่จะจัดหาสินค้านะคะ อยู่ที่ 5 วัน ไม่ควรจะทำ2วันหรือ 3 วัน เพราะตัวนั้นมันจะทำให้เวลาเรากระชั้นชิดในการที่เราจะหาสินค้าแหล่งใหม่ โดยเฉพาะที่เราทำแบบ dropship แต่ถ้าเรามีสินค้าอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องรอ 5 วันนะคะ เราก็ส่งให้ลูกค้าเลยถ้าสินค้าหาไม่ได้จริงๆนะคะ ให้แจ้งลูกค้าทาง message ไปว่าสินค้าที่เรามีชำรุดเสียหายมากจนไม่สามารถที่จะใช้การได้ อย่าบอกว่าเราไม่มีสินค้าในสต็อก หรือหมดสต็อกเด็ดขาดนะคะค่ะ แล้วจะทำยังไง สินค้าส่งไปแล้ว แล้วไปเจอปัญหา ลูกค้า complain มาว่าสินค้าไม่ตรงปก นู่นนี่นั่น เขาไม่เอา เขาจะคืน ตอนนี้นะคะ ท่านจงเป็นนักต่อรองที่ดีนะคะ ต่อรองเข้าไปค่ะ ว่าจะทำยังไง อาจจะลดราคาให้นะคะ กี่เปอร์เซ็นต์ 10% 20% ขอร้องเขานะคะการต่อรองนี่ต้องรีบทำให้เร็วที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้บางทีลูกค้าเขาก็จะรีบ feedback negative ให้เราเลยนะคะ มันจะทำให้เราเสียความรู้สึก เพราะว่าการที่เขาจะกลับมาแก้ไขเป็น positive ให้เรานี่ยากมากนะคะ เพราะว่าด้วยระบบของแพลตฟอร์มต่างๆ มันก็จะยุ่งยากในการที่จะกลับมา feedback ใหม่นะคะ ตอนนี้เราต้องต่อรองให้ได้เร็วที่สุด ขอร้องเขา ขั้นตอนนี้แหละค่ะ จะเป็นขั้นตอนที่วัดใจเราด้วย ยุ่งยากพอสมควรนะคะ ก็ทำจนถึงที่สุดว่าเขาจะรับเงื่อนไขเราไหม ลดราคา ส่วนมากก็จะเป็นลดราคาสินค้าให้นะคะ เป็นตัวที่ต่อรองได้ค่อนข้างจะดี แล้วขอร้องเขาว่าอย่า feedback negative ให้นะ เดี๋ยวเราจะดูแลหากว่าเราทำการค้ากันต่อไป ส่วนมากถ้าเป็นสินค้าที่ราคาไม่มากก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าที่มีราคาสูงพอสมควรก็ลูกค้าก็ค่อนข้างจะอยากได้เงินคืน เราก็ตกลงกับลูกค้าเลยขออีเมล PayPal ในการส่งโอนเงินโดยไม่ผ่านทางเว็บ eBay เพราะว่าถ้าไปผ่านตรงนั้น eBay ก็จะไม่ชอบใจ เพราะว่าเขาต้องได้คืนเงินส่วนที่เขาพึงจะได้ให้แก่ลูกค้าไป และทำให้เหมือนเราเสียประวัติในการค้าด้วย ขั้นตอนนี้ต้องทำก่อนที่ลูกค้าจะเปิดเคสนะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดเคส ถ้าเปิดเคสแล้วก็ทำตามระบบของ eBay เลย การทำการค้าออนไลน์ รูปภาพเป็นเรื่องสำคัญเกือบจะที่สุดนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าเราก็ตรงรูปภาพนี้ล่ะค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หากเราเจอปัญหาเราก็แก้ปัญหาดูตามคนที่เขาทำแล้วสำเร็จนะคะ ที่แก้ปัญหาได้ เราค้นหาแล้วก็นำไปใช้ปรับใช้นะคะ คิดว่าตัวนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคน อย่าหนีปัญหานะคะ เจอปัญหาก็ต้องแก้ไขค่ะ ค่ะ ขอให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะขายสินค้าออนไลน์ในประเทศ หรือต่างประเทศก็ขอให้โชคดีทุกคน เฮงๆ ปังๆ นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาช่วยกันแก้ปัญหาอื่นๆอีกค่ะ